ไปเลยเพื่อน กูกิ้งก่าอยู่แถวนี้แหละ ฝากด้วยน้องๆมุกกิ้งก่า กูหมอบด้วยเดี๋ยวเห็น เจอกิ้งก่าจากแคเมรูนกูไปเป็นไงล่ะไอ้สัตว์เฮ้ออึ้งกันเลยละสิมึง เฮียแล้วตำรวจเฮียน่าเห็นแน่เลย เฮีย ระยำเอ้ย เฮ้ยอย่างนี้ยากละ เฮ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง อุ้ยพ่อมา ผมว่ามีลุ้น เฮ้ยเก็บแม่ตกกูตายด้วย อย่า เก็บแม่ไม่น่ารักน้องเลยกูอย่าครอก หยุดก่อนรอปั๊บ ปึ๊บเอาเก็บแม่ศพแทน ปึ๊บอ่า กิ้งก่าจากแคเมรูน กิ้งก่าจากแคเมรูน ค่อยส่งค่อยว่ากันนะเพื่อนเอ้ยเอามึงรอดก่อนนะ ทีไม่ต้องหาทางไปกูแล้วเพื่อน
<laughs> พี่เฉิน
ไอ้สัตว์มันกูมีล็อกปิกสัตว์สัตว์มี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 
ตำรวจอยู่ข้างบนนะพี่
โอ้ยผมไม่ได้อุ้มศพครับไม่มีศพกูตาย อ่ะกูกะแล้วกูไม่ได้อุ้มศพ กิ้งก่าจากแคเมรูน ตายทั้งชุด รักน้องจัด สรุปน้องไหลลงมาตายกูด้วยไหมเนี่ย ไอ้สันพี่ขอให้มึงรอดนะน้องมึงคือฮีโร่ของกูแล้วจังหวะเนี้ย เหี้ยแผนกิ้งก่าจากแคเมรูนกู พังไม่เป็นท่า